ร่อนทุกหัวทุกเม็ดไม่เสียดายฮะที่เราสวนร่อนทิ้งไปเนี่ยกับของที่ก็คืนเรามาเนี่ยมันคุ้มค่า หลายคนเขาเข้ามาที่เนี่ยนะครับจะรู้มันเส้นที่นี่แพงแต่ที่เข้ามาดูปั๊บเนี่ยเขาจะเลิกพูดคำว่าแพง จะพูดว่าจะแบ่งให้เขาได้เท่าไหร่
วันชัยวิริยาทรพันธ์ทำธุรกิจลานมันมากว่า 40 ปีแล้ว โดยเขาจะรับซื้อหัวมันสำปะหลังมาแปรรูปเป็นมันเส้น จำหน่ายให้แก่ผู้ผลิตอาหารสัตว์และฟาร์มเป็นหลัก จึงทำให้เขาพบว่า ลูกค้าต้องการมันเส้นที่สะอาดกว่าแบบเดิม นี่จึงเป็นที่มาของความเปลี่ยนแปลงในระบบการผลิตมันเส้นของวันชัยในที่สุด
เมื่อก่อนนี้ผมก็ทำมันปกติทั่วไปนะครับซื้อมาลงเสร็จแล้วก็โม่เลย โดยไม่มีการทำความสะอาด ซึ่งมันที่มาเนี่ย มันจะมีทั้งเง่าทั้งดินติดมาผู้ใช้จะมีปัญหา เรื่องเครื่องจักรเรื่องสุกรเรื่องสัตว์ที่เขาเลี้ยงมันจะโตช้ากลุ่มฟาร์มเขาบอกอยากได้ของสะอาดกว่านี้ เราก็เลย ทำเครื่องร่อนดินทรายขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องชุดแรกที่เราแบบดูตามโรงแป้งมาแล้วก็มาลองทำดูนะครับ ก็ใช้สักพักหนึ่งดูแล้วมันไม่สะอาดพอ นะครับ ก็มาทำชุดที่2ขึ้นมาก็สะอาดขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับมันมีปัญหาเรื่องอ้อย กลุ่มไร่อ้อยก็หาปลูกมันกันเราเจอปัญหาดินเหนียวที่ตะแกรงชุดที่2เลยเนี่ยต้นออกไม่ให้เกลี้ยงเราก็เลยพัฒนาชุดที่3ขึ้นมา ก็โอเคครับเกลี้ยง ใช้ได้นะฮะใช้ได้ตลอดเลยใช้มาหลายปีฮะ จน เราขยายกิจการออกอีกแล้วเราต้องมาสร้างชุดใหม่ชุดที่4นะครับซึ่งมันเหมือนคล้ายๆชุดที่3คล้ายๆกันแต่มันเร็วกว่าครับและให้ปริมาณที่มากกว่า ถามว่าทำยุ่งยากไหมมันไม่ยากหรอกครับนะฮะค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเราค่อยทำเราค่อยเสริมไปเรื่อยๆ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 ประเภทยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่อย่างเงี้ย
การทำมันเส้นของวันชัยนั้น เมื่อรับซื้อหัวมันสำปะหลังมาแล้ว ก่อนที่จะนำไปเข้าเครื่องสับเป็นชิ้นเล็กๆ เขาจะนำหัวมันไปผ่านตะแกรงทำความสะอาดที่ประดิษฐ์ขึ้นเองก่อน จึงทำให้ได้หัวมันสำปะหลังที่สะอาดขึ้น
มันเนี่ย มันจะมีดินเจาะทางเปลือกนอกนะครับแล้วมันเนี่ยแป้งยิ่งดีเนี่ยเปลือกมันยิ่งร่อนง่าย นะครับ แล้วก็ใช้ระบบธรรมชาติฮะ ตกจากที่สูงมากลิ้งในที่ต่ำเพื่อให้มันสะบัดตัวมันออกไปแค่โดนกระทบกระแทกหน่อยมันจะออกหมดละมันมาเนี่ยฮะก็จะมาขึ้นที่แท่นดำแล้วก็ค่อยๆลากไปทำความสะอาดก่อนครับ2ช่วง แล้วค่อยไปเข้าแท่นโม่เราทำตะแกรง2ตัวเพราะว่า ตัวแรกเนี่ยเราจะร่อนดินร่อนทรายออกมาก่อนนะครับ ตะแกรงชุดที่2เนี่ย เราก็เจอกลุ่มฟาร์มเขาไม่ใหญ่มีเยื่อใยติดไปมากแล้วก็ทำตะแกรงชุดที่2ขึ้นมาเพื่อดึงเอาหนวด พวกรากแล้วก็หญ้าและเปลือกบางส่วนออกไปนะครับเพื่อลดเยื่อใยที่ไปกับ มันสำปะหลัง
เมื่อผลผลิตมันเส้นของวันชัยสะอาด จึงทำให้มีคุณภาพแตกต่างจากผู้ผลิตอื่น เป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้มีผู้สนใจมาดูงาน และขอแบบไปสร้าง ซึ่งเขาก็ยินดีถ่ายทอดให้
มันไม่ยุ่งยากครับแต่มันต้องลงทุนนิดหนึ่งสิ่งที่ได้คือของเราสะอาดขึ้นนะครับเราขายได้เพิ่มขึ้นจากราคาตลาดมากกว่าปกติประมาณสัก 10-15% เราเสียไปแค่ 2-3% เราได้ตรงนี้มาช่วยอีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่ากันเยอะครับ ผมจะเป็นคนแบบทำงานแล้วชอบมองไปข้างหน้า นะครับมองไปข้างหน้าเจอปัญหา เราแก้มันผมไม่เคยหนีไม่เคยหนีปัญหาผมบุกมันตลอดสู้มันตลอดไม่เคยหนีปัญหาเลยนะฮะ แล้วเวลาชนะปัญหาได้เนี่ยมันแสนจะดีใจ
เมื่อไม่หยุดการพัฒนา คุณภาพของผลผลิตก็จะเพิ่มมากขึ้น เครื่องทำความสะอาดหัวมัน ผลงานการคิดประดิษฐ์และพัฒนาของคนไทย เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ยืนยันความสำเร็จค่ะ